สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่นิกกี้เองนะครับ และแล้วนะครับก็ได้รับเอกสารจากน้องมิ้นนะครับ น้องมิ้นจดทะเบียนสมรสอ่า พม่ากับคนไทยนะครับ น้องมิ้นอ่าอ่าส่งเอกสารมาจากสุพรรณบุรีนะครับ ใช่ไหมสุพรรณบุรีเนาะตึ๊ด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 อืม ครับผมนะครับอ่าน้องมิ้นส่งเอกสารมาจากสุพรรณบุรีนะครับ จดทะเบียนสมรสพม่ากับคนไทยนะครับ สามีเป็นคนไทยนะครับ เรามาดูเอกสารนะครับว่าครบไหมนะครับอ่าโอเค อ่าฝ่ายชายคนไทยก็จะมีบัตรประชาชนโอเคถ่ายเอกสารมาเรียบร้อยนะครับอ่าถ่ายเอกสารมาเรียบร้อยนะครับ ดีใจมากได้แล้วใบเกิดลูกนะครับ มีใบเกิดลูกด้วยนะครับ โอเค ทะเบียนบ้านอ่าคนไทยก็จะมีทะเบียนบ้านกับอ่าทะเบียนบ้านกับบัตรประชาชน แล้วก็ฝ่ายอ่าแล้วก็ใบเกิดลูกนะครับ ทะเบียนบ้านลูกนะครับ ฝ่ายหญิงก็จะมีพาสปอร์ตนะครับหนังสือเดินทางเล่มสีแดงนะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีหน้าวีซ่าไหมมีหน้าวีซ่าเรียบร้อยนะครับ โอเค หน้าวีซ่ามีเรียบร้อยนะครับหน้าเรียบมีเรียบร้อยนะครับ โอเคโอเคอ่าแล้วก็บัตรประชาชนนะครับ บัตรประชาชนพม่านะครับ โอเค ถ่ายหน้าหลังทั้งสีทั้งขาวดำนะครับ แล้วก็รูปถ่ายนะครับ อ่าสี่ใบโอเคครบครับอ่าแล้วก็บัตรสีชมพูนะครับ เน้นเผื่อเผื่อเหลือเผื่อขาดนะ โอเค แล้วก็อ่าเดี๋ยวนะถ้าอ่า บัตรประชาชนพม่า ทะเบียนบ้านพม่านะครับ โอเค แล้วก็หนังสือเดินทางพม่า โอเค ครบ ก็มีเอกสารก็จะมี ของของคนพม่าก็จะมีบัตรประชาชนพม่า ทะเบียนบ้านพม่า หนังสือเดินทางพม่านะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รูปถ่ายนิ้วครึ่งสี่ใบนะครับ โอเค ถ่ายมาสีหนึ่งชุด ขาวดำหนึ่งชุด ครบครับ ขอบคุณมากครับ ได้รับแล้วครับ น้องมิ้นได้รับแล้วนะ ขอบคุณครับ ครบครับ